อันนี้ Fordfiesta ครับ มา ด้วยอาการ ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วยังไม่ไปนะ แต่ว่าพอเข้าแล้วเกียร์ก็จะกระชาก กระตุก นะ ยกลงมาถ้าเป็นที่ ก้ามปูนะ เป็นที่ก้ามปู ตัวนี้ตายเลย เนี่ยไม่เลือดไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้ครับไม่ขยับเลย ตัว พอได้แต่ว่าฝืด เนี่ย ก็ลูกปืนเกียร์ก็เป็นสนิมสีแดงแล้วนะ เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนชุดนี้ครับ เดี๋ยวจะประกอบเข้าไป ครับ ครับสำหรับเฟสต้าคันที่เรา ยกเกียร์ลงมาซ่อมนะฮะ คันนี้เราได้ reset ข้อมูลให้ใหม่หมดแล้วครับ เคลียร์โค้ด ให้ใหม่ด้วย อาการเกียร์กระตุก ก็ได้หายไปแล้วนะครับเราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ไฟรูปเครื่องยนต์ก็ไม่โชว์แล้วนะฮะเราได้ reset ข้อมูลใหม่ เรียบร้อยแล้ว ครับ กับ Fordfiesta คันนี้ก็ จบสมบูรณ์แล้วเกียร์เปลี่ยนปกติครับอาการกระชากอะไรก็ไม่มีแล้ว ก็ เตรียมส่งลูกค้าครับ อาจจะมีอาการ ใส่เกียร์แล้ว กระชากไหม ทดสอบดูอันนี้ใส่ตัวดีเนี่ย จบแล้วครับผม เดี๋ยวออกตัวนิ่มนะ ตัวนิ่มดี เกียร์เปลี่ยนนะครับ 3 ใช่ 5ใช้ความเร็วไม่ได้ <laughs> รถเยอะครับ เยอะ รถเยอะรถเยอะ เกียร์เปลี่ยนปกติครับ ไม่มีกระชากไม่มีอะไร ก็จะลองทดสอบวิ่งดูสัก 10 กิโล นะลองดู ว่าจะมีอาการไหม